คนดูเดี๋ยวตบมือกรี๊ดกร๊าดนะครับตั้งแต่เปิดรายการนะครับแล้วก็ช่วงสำคัญมาเปิดตัวศิลปินนะครับน้องๆจากสุพรรณนะครับ และน้องๆจากสะพานหินตบมือกรี๊ดกร๊าดนะครับสร้างความคึกคักให้รายการด้วยนะครับพร้อมครับกล้องไป5 4 3 2
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่สตูดิโอแล้วก็ที่ทางบ้านเองนะคะ วันนี้รายการเรา After Dream เมื่อความฝันเป็นจริง จะนำทุกท่านไปพบกับนักแสดงรุ่นใหม่ล่าสุด ผู้ชนะเลิศรางวัล The Comedian Season 2 นะคะ เขาคือเด็กหนุ่มที่มากไปด้วยความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นลิเก เล่นละคร เขาทำเต็มทุกอย่างนั่นก็คือ คุณลูกตั้ม The Comedian Season 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกตั้ม
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าคะกับการได้เป็นแชมเปี้ยน The Comedian Season 2
ผมว่าชีวิตผมเปลี่ยนมากครับ แล้วก็ยังไงดีใจมากๆครับที่ได้ผ่านเข้ามาแบบนี้
ค่ะ
ว้าวนะคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับตอนที่เขาประกาศผลว่า คุณได้เป็นแชมเปี้ยนรายการ The Comedian Season 2
ผมรู้สึกว่าผมดีใจสุดๆเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับ แล้วก็ได้แชมป์
ค่ะ
โดยที่สุดครับ
ว้าว ทุกคนคงอยากจะทราบคำถามของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ เอาเป็นว่าดิฉันขออนุญาตถามคำถามคุณเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยฮะ
ค่ะ
สำหรับคำถามแรก คุณรู้สึกยังไงบ้างตอนที่เขาประกาศผล และถ้าหากชื่อที่ประกาศนั้นไม่ใช่ชื่อคุณ คุณจะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงล่ะครับ ก็รู้สึกว่าเสียใจนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นผมนะครับ แล้วก็ถามว่าหวังไหม ก็ในใจก็มีหวังบ้างครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจสักนิดนึงครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
และดิฉันอยากทราบเหลือเกินค่ะ คุณมีแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ถามว่ามีแฟนไหมครับ
เสียงกรี๊ดครับ
อ๋อเลยคือนะคะ
อ๋อ ถามว่ามีไหมครับ คนทุกคนเราก็ต้องมีกันทุกคนครับ ผู้ชายครับ
ไม่ทราบว่าพอจะบอกดิฉันได้หรือเปล่าคะว่าความสัมพันธ์นี้ถึงระดับไหนและพอมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเข้ามา รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าคะ
ถามว่าเขาแตกต่างจากเดิมไหมนะครับคนทุกคนต้องมีแฟนทุกคนครับ โกหกไม่ได้ครับ ก็คือว่าก็คือดูกันไปเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตคู่ก็สำคัญครับ เขาเปรียบว่าผู้หญิงกับดอกไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกัน เหมือนกันยังไง
ยังไงคะ
ก็เหมือนกันที่หน้าเด็ดหน้าดอมหน้าดมหน้าชมหน้าเชยครับ
อ่า
โอ้โหแล้วต่างกันยังไงล่ะคะ
ก็แตกต่างกันที่ดอกไม้เหี่ยวนี่สิครับจะหยิบทิ้งเมื่อไหร่ก็ทิ้งได้
ค่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงเหี่ยวนี่สิฮะจะหยิบทิ้งเมื่อไหร่ก็ทิ้งยาก
โอ้โห
ไม่ใช่ยากธรรมดาด้วยครับ
ครับ
ยากยาก
แม่ ถึงกับต้องมีตายกันไปข้างหนึ่งเลย
ใช่ครับผม
ค่ะเข้าอีกคำถามหนึ่งเลยความฝันที่ดิฉันจะเห็นคุณพูดบ่อยมากในโรงเรียนคือคุณอยากเป็นนักแสดงซิทคอม
โอ้ย
เป็นความฝันสูงสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะมีโปรดิวเซอร์มาติดต่อคุณไปเล่นซิทคอมเงี้ย คุณจะ เล่นบทอะไรในความคิดของคุณคุณอยากเล่นบทอะไรคะ
บทอะไร คือความคิดของผมคือเป็นเพื่อนพระเอกครับ
โอ้โหทำไมต้องเพื่อนพระเอกล่ะคะ
คือ ผมเคยดูตลกซิทคอมหลายๆรายการแล้วก็คือว่าชอบมากแล้วก็มีต้นแบบนะครับ
อ๋อค่ะ
หลายๆคนอย่างที่ว่า พี่จักรบุ๋มแล้วก็พี่จุ๊บจิ๊บ
ว้าว ค่ะ
แล้ว พี่แจ๊สชวนชื่นก็หลายๆคนที่เล่นอยู่ก็อยากเป็นเหมือนเขา
อ๋อ
นะครับ
งั้นให้ดิฉันเปิดโอกาสให้คุณโปรโมตตัวเองได้เลยค่ะ
สำหรับโปรดิวเซอร์คนไหนอยากติดต่อไปเล่นซิทคอมเงี้ยค่ะ
ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะหาลูกตั้มไป ทำการแสดงนะครับ <laughs> ไปเล่น
นะคะทำการแสดงเลยนะคะ
ไป เล่นตลกซิทคอมอะไรอย่างนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับลูกตั้มนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเชิญได้นะคะสำหรับ
โปรดิวเซอร์ท่านใดต้องการคุณลูกตั้มไปเล่นซิทคอมนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้านล่างแล้วค่ะ
ครับผม081ครับ เบอร์อะไรจำไม่ได้แล้ว
เอาละค่ะติดต่อกันได้หลังไมค์นะคะ
<laughs> ครับ
อีกคำถามหนึ่งค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ฮอตมากตอนที่คุณยังอยู่ในโรงเรียน The Comedian Season 2 นะคะ
ครับผม
คือมีกระแสมาว่า
คุณเป็นเกย์ อุ๊บ มีกระแสแรงมาก
<laughs> อย่าตกใจครับ
โอเคค่ะมีกระแสที่แรงมากๆว่าคุณเป็นเกย์
ฮะ
ถึงขั้นเพื่อนๆในโรงเรียนก็เชื่อกันอย่างนั้น
ครับ
มีอะไรจะแก้หรือเปล่าคะ
ถามว่าผมเป็นเกย์ไหมครับผมไม่ได้เป็นนะครับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ก็คือ เป็นผู้ชายเต็มร้อยครับ
ค่ะ
แล้วก็กระแสที่มาก็คือว่าเป็นกระแสไปนะครับไม่เป็นความจริง
อ๋อเป็นแค่กระแส อ๋อข่าวลือนะคะ
ใช่ครับข่าวลือครับ
เป็นข่าวลือเฉยๆนะคะทุกท่าน
ที่สำคัญคือแฟนก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะเราสืบทราบมา
ใช่ครับ ผมเลือกแฟนเป็นผู้หญิงครับผู้ชายนี่ไม่แตะเลย
โอ้โหสุดยอดมากค่ะสุภาพบุรุษตัวจริงต้องคนนี้ค่ะเจนเทิลแมน
ครับ อ่า
และอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายเลยค่ะสุดท้ายจริงๆคุณมีผู้ปกครองอยู่เพียงคนเดียวคือคุณยาย
ใช่ครับ
และรักคุณยายมาก ดิฉันอยากจะถามว่า
เงินที่ได้เนี่ยให้คุณยายหรือเปล่าคะ
ผมให้แน่นอนครับถ้าได้เงิน1
ค่ะ
ล้านมานี่ผม คือว่าผมต้อง ชีวิตเกิดมาก็คือว่าคนเราก็ต้องมีอะไรที่มัน ตกต่ำหรืออะไรยังไงนะครับคือว่าเราเดินผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็คือว่าความฝันของเราแล้ว
อื ม เพราะคุณยายเลย
แล้วก็ เงิน1 ล้านบาทมาก็จะให้คุณยาย
คุณยายทำอะไรให้คุณยายบ้างคะ
นะครับแล้วก็สร้างบ้าน
สร้างบ้านว้าว
ครับ แล้วก็ ใช้หนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดค้างไว้
โอ้โห
ครับ
เขาเป็นผู้ชายที่มีความกตัญญูมากๆค่ะปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้รายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วแหมน่าเสียดายจริงๆเพราะว่ายังมีคำถามอีกเยอะมากนะคะ ดิฉันรบกวนคุณลูกตั้มฝากกลอนลิเกไว้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเห็นคุณลูกตั้มเป็นลิเกมาก่อน
ครับ
ค่ะขอสักบทกลอนหนึ่งค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ
ท่านนึกอะไรก็ขอให้ได้อะไร ท่านจะนึกสิ่งไหน ก็ขอให้ได้ สิ่งไหน นึกอะไรก็ขอให้สมใจนึกเพราะผมไม่รู้ว่าท่านนึกอะไร
โอ้โห
อยากจะนึกอะไรก็นึกเลยครับขอให้สมพรปรารถนะครับ
ว้าวนะคะขอบคุณสำหรับกรลิเกน่ารักน่ารักมาก
ครับ
และขอให้ทุกท่านได้อย่างที่ทุกท่านนึกนะคะวันนี้รายการของเราต้องลาไปก่อนนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดเรามี gift set น่ารักน่ารักมอบให้แก่คุณลูกตั้มค่ะ
โอ้ยครับขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือ gift set น่ารักน่ารักจากชาวเกาะนะคะกะทิสำเร็จรูปรวมถึงไวไวซองจัมโบ้กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะรายการของเราต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านติดตามเราต่อไปในอาทิตย์หน้าขอบพระคุณราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้
จี๊ดอะ
พี่ค่ะ
คัด โอเค
จี๊ดอะโอ้
ใช้ได้ใช้ได้
โอ้จี๊ดอะ
นะครับ
คำถามอะไรของเขาอะ
เดี๋ยวเราจัดฉากใหม่เราถอยเก้าอี้มาสักหน่อยจะได้มีระยะ รายการต่อไปครับ จะเปลี่ยนสปอนเซอร์หรือเปล่า ลูกตั้มสัมภาษณ์ใครครับเอาต่อ